สำหรับเทศกาลดนตรีโคเชล่า สองพันยี่สิบห้า นะคะ โดยน้องลิซ่าก็จะนำเพลงจากอัลบั้ม Alter Ego ค่ะ มาแสดง stage นี้เป็นครั้งแรกนะคะ สื่อก็ได้มีการรายงานนะคะ ชี้ตรงว่ายกให้ลิซ่าเป็นหนึ่งใน สิบห้า ศิลปินที่ต้องมาดูนะคะ ที่คุณไม่ควรพลาดกับเทศกาลดนตรีโคเชล่า สองพันยี่สิบห้า กับเวที Sahara ก็ถือว่าเป็นเวทีเดบิวต์ของโคเชล่าของสาวๆ Blackpink เมื่อ หก ปีก่อน เวทีนี้ก็จะแสดงดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์เฮาส์เทคโนเป็นหลักนะคะ โดยลิซ่าก็จะขึ้นแสดงที่ Sahara Stage เวลาไทยในวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ week ที่ สอง ในวันที่ สิบแปด เมษายน เวลาไทยคือวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีส่วนเจนนี่ค่ะก็แสดงที่ stage Outdoor Theater นะคะ เวลาไทยคือวันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีและวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที airtime ห้าสิบ นาทีด้วยกัน Outdoor Theater ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของงานนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าลิซ่าณช่วงนี้นะคะก็โดนแอนตี้ติดตามฉ่ำหนักมากเลยละค่ะ ตั้งแต่รายละเอียดต่างๆมาจนถึงประกาศนะคะ รายละเอียดที่จะแสดงณเวทีนะคะ โดยชาวเน็ตก็ฟาดฟันสวมนวมใส่กันยับเลยนะคะ บนทวิตเตอร์ณตอนนี้โดยชาวเน็ตแฟนๆต่างก็ชี้ตรงกันว่าสุดยอดลิซ่าได้ airtime ห้าสิบห้า นาที แต่เวที Sahara มันจึ้งนะเหมาะกับแนวเพลงลิซ่าคือพวกมันจะตีกันทำไมสุดจะงงเอาจริงนี่หวังเป็นเวที Sahara ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ เพราะลิซ่าแจ้งเกิดในโคเชล่าจากเวทีนี้ในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบสาม ไม่ว่าจะเวทีไหนก็ช่างเหอะ ยังไงเขาก็จัดอันดับให้ลิซ่าอยู่ในอันดับที่สอง จาก สิบห้า ที่โชว์ที่ต้องดูในโคเชล่า สองพันยี่สิบห้า เพลงลิซ่าต้องฟังจากหู beat ดีมากสนุก มาเถอะจะเวทีไหน ลิซ่าเขาทำเต็มที่อยู่แล้ว รอ beat อย่างเดียวค่ะเผื่อใครจะผีบ้าปล่อยมันไป แฟนคลับไม่ต้องว่างไปเล่นด้วยหรอก แค่จ้างลิซ่านะ ยังไม่ทันได้ขึ้นโชว์เลยก็ได้ engage จากแอนตี้ แฟนคลับตีกันในตอนนี้กำลังตีกันเรื่องเวทีไหนใหญ่กว่ากัน ใครที่ว่าเถียงกันรีบเตรียมบินไปเลยนะ ปรากฏการณ์ตำนานสร้างประวัติศาสตร์จะถูกจารึกอีกครั้งนี้ ลิซ่าจะขึ้นแสดงณเทศกาลดนตรีโคเชล่า สองพันยี่สิบห้า ในฐานะศิลปินเดี่ยวที่เวที Sahara ลิซ่าอยู่เวทีไหนแฟนคลับก็จะชอบตามไปดูค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว เวทียิ่งใหญ่ยิ่งควบคุมเวทียากไม่งั้นตายเวทีแน่ๆ ส่วนลิซ่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เวลาพูดถึงประสบการณ์ที่ภูมิใจในตัวลิซ่าจะตอบเลยว่าโคเชลล่าตลอด แล้ววันนี้ในที่สุดก็เป็น line up เดี่ยวบนเวทีนี้ไปแล้ว นี่เชียร์ Sahara มาโดยตลอดเพราะว่า hype คนดูเหมาะกับแนวเพลงลิซ่า ตอน Blackpink perform ก็ยังชอบในปี สองพันสิบเก้า มากกว่าเวทีหลักเลย เราพอใจที่จะไม่เห็นต้องไปเสียเวลานั่งเถียงกัน perform ตั้ง ห้าสิบห้า นาที ชอบ สองพันสิบเก้า เหมือนกัน real ดีค่ะ ชอบ Sahara มาก ลิซ่าเหมาะกับเวทีนี้มาก สร้างตำนานได้เวอร์วัง ไม่ต้องห่วงลิซ่า เสื้อผ้าหน้าผม performance บนเวทีนี้สมใจอยากมาก เหลือแค่เรื่องกล้องกับระบบเสียง อย่าผีนะ เจอคนพิมพ์ภาษาไทยแต่แซะลิซ่า เรื่องลิซ่าสร้างเรื่องในประเทศไทยไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน จะมากดลิซ่าแล้วมาอวยเคป๊อปชาติอื่นทำไม เกาหลีมีดีตรงไหนรักชาติอวยกันสุดๆ แต่คนไทยไม่ชอบ ก็ไปดันแซะซะงั้น เวที Sahara มันดีใครๆก็รู้ ตอน Blackpink ไปก็อวยฉ่ำ พอลิซ่าขึ้นแสดงเดี่ยวก็โดนกดติ่งต่างชาติควรพักนะ และผู้จัดงานควรเลือกว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่แล้วอยู่เวทีไหน เพราะอะไรก็ต้องตามมาดูประเภทและความสนใจ งั้นจะมีหลายเวทีไปเพื่ออะไร และ Sahara ก็เป็นเวทีที่เหมาะกับการเฉิดฉายของลิซ่ามาก เห็นว่าจะขยายเวทีด้วยนะ ประมาณนี้ค่ะ